Welcome back to Animal Revolt Battle Simulator โอ้ยไม่ได้เจอกันนานแล้วนะไอ้ช้างน้อย <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครช้างกันนะครับนะ ซึ่งมันเป็นสองตัวสุดท้ายในเผ่า Modern Mammal นะครับนะเออ ราคาของมันมีถึง ห้าสิบ เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับนะเนี่ยยีราฟแค่ สามสิบห้า เหรียญเอง ช้างสายพันธุ์นี้น่าจะเป็นช้างอินเดียนะครับนะเพราะว่ามีสองโหนก ส่วนช้างแอฟริกันนั้นมีแค่โหนกเดียวบนหัว แล้วก็ขนาดค่อนข้างจะเล็กนะฮะถ้าให้ผมเห็นอ่ะมาดูกันว่ามันทำอะไรได้นะครับไปเอาจังหวะนี้ครับช้างบอกเรื่องมือ <laughs> เอารวบมาลงอ่ะ <laughs> มาเออไอช้างบอกว่าทำไมมันมีช้างอีกตัวอยู่ข้างล่างใต้ตีนกูวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีเลือดกูก็ลดเฮ้ยแกมันตัวปลอมกูตัวจริงกูช้างอินเดียตัวจริงแกช้างแอฟริกาปลอมตัวมา เอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมช้างมันกากจังวะเฮ้ยอย่าเอาแต่ล่วงดิมึงลุกเข้าไปสู้มั่งโอ้โหโชว์ท้องให้เขาตีเล่นอีกก็ ฆ่ามันพึ่งง่ายนั่นแหละเออมันคงจะโดนมั้งมันคงจะตายมั้งไอ้ช้างไอ้ตัวนั้นเอาวิ่งเลยมึงวิ่งเลยมึงฆ่าเขาไปเออ สำหรับช้างนะครับนะเป็นตัวละครที่อยู่คู่เกมนี้มาตั้งแต่เกมมันเริ่มเปิดเลยนะครับนะโดยมันมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับนะซึ่งค่อนข้างจะเยอะถ้าเทียบกับเอ่อราคามันนะแค่ห้าสิบเหรียญซึ่งเกณฑ์ในการดูเลือดกับราคาของผมก็คือเอาราคาคูณด้วย ยี่สิบ จะต้องเท่ากับเลือดนะอันนั้นคือเกณฑ์นะถ้ามากกว่าหรือน้อยกว่าก็กลายเป็นสาย Assassin Carry หรือไม่ก็สายแท้งก็ว่ากันไปนะครับนะถ้ามันเลือดนั้นไม่ตรงตามเกณฑ์แต่ถ้าตรงตามเกณฑ์ก็เป็นสาย fighter ไปนะครับมาลองดูดีกว่าว่าช้างมันตีแรงประมาณไหนนะครับนะเข้ามาเลยไอ้ช้างอินเดียโอ้หัวแกดูสวยดีนะเออ มันก็ไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่นะครับนะแต่ถ้าโดนงวงและงามันฟาดแบบเรื่อยๆนะมันก็จะเจ็บอยู่นะแล้วก็ช้างก็ถือว่าเป็น unit ขนาดใหญ่นะครับแค่สัมผัสตัวมันก็เลือดลดแล้วนะถ้าเป็น unit ขนาดเล็กแบบพวกฮิปโปอะไรเงี้ยตอนที่มันหนีจำได้ไหมเออตอนนั้นผมกระแทกตัวมันเราเลือดไม่ลดนะแต่ถ้าเป็นในพวกช้างเนี่ยเราเลือดลดนะ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นสายแท้งแท้เลยก็ได้นะเพราะ damage มันไม่แรงเลย สำหรับเสาหนึ่งเสานะครับคือ หนึ่งจุดแปด เมตรนะสองเสาก็กลายเป็น สามจุดหก เมตรนะอันนั้นคือมาตรฐานของช้างนะครับนะ มาตรฐานของช้างแอฟริกาซึ่งนี่คือช้างอินเดียมันจะเตี้ยกว่าประมาณสักยี่สิบเซนได้ไม่ก็ประมาณหนึ่งฟุตนะ ซึ่งช้างอินเดียก็จะตัวเล็กกว่าช้างแอฟริกาเล็กน้อยนะส่วนยีราฟผมว่าในเกมนี้ยีราฟตัวสูงเกินไปนะเพราะยีราฟ max สุดปกติแล้วนะสำหรับตัวโตเต็มวัยแบบใหญ่สุดๆเลยนะก็คือ ห้าจุดห้า เมตรนะครับนะแต่ยีราฟเกมนี้มันประมาณสักหกเมตรได้อันนี้คือ ห้าจุดสี่ เมตรนะและยีราฟมันตัวสูงกว่าประมาณสักนิดนึงอ่ะแบบไม่นิดอ่ะทั้งหัวเลย หัวยีราฟก็ประมาณหนึ่งฟุตก็เป็น ห้าจุดแปด เมตรซึ่งมันก็ใหญ่เกินไปนะตัวสูงเกินไปส่วนช้างนี่ตัวเล็กเกินไป และจังหวะนี้ครับแรดกับช้างคู่อริกันมานานแสนนานเป็นหลายพันปีนะเป็นหลายล้านปีเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าบรรพบุรุษของช้างนี่ก็น่าจะประมาณยุคไมโอซีนสมัยไมโอซีนประมาณอุ้ยอุ้ยลอยเลยแรดคือช้างมันมี skill การเอ่ออย่างเงี้ยเออนั่นแหละแต่นี่ทุกคนเห็นนะเพิ่งเพิ่งงึกหน้าเหมือนแรดเลยซึ่งด้วยขนาดตัวที่มันใหญ่นะครับนะและแรงที่มันเยอะมันสามารถยกแรดทั้งทั้งตัวขนาดสามตันสองตันเนี่ยเนี่ยยกลอยปิวและก็ได้ต่อมานะครับทีเร็กนะครับนะเราจะมาดูว่าไอ้ช้างเนี่ยนะมันเป็น unit ขั้นเท่เท่าไหร่นะซึ่งผมก็รู้ว่ามันไม่ใช่ unit ขั้นหนึ่งขั้นสองไม่สามารถโดน critical ได้อย่างแน่นอนนะตัวใหญ่สักขนาดนี้ทดสอบทำไมวะเนี่ย การทดสอบตอนต่อมาก็คือเป็นการทดสอบที่ผมโคตรอึ้งเลยนะเพราะว่าช้างนะครับนะไม่สามารถโดนโกโรฟัสโรด้าได้เว้ยเอออย่างที่รู้กันดีก็ไม่ไม่ไม่กันดีหรอกก็คือโกโรสามารถฟัสโรด้าแบบไอ้ท่าทุ่ม one shot อะให้กับ unit ขั้นสามและขั้นสี่ได้นะครับนะซึ่งช้างนะผมทดสอบมาแบบทุกประมาณ สามสี่ ตาแล้วแม่งไม่ไม่ไม่เคยโดนโกโรฟัสโรด้าได้สักทีแสดงว่ามันเป็น unit ขั้นห้าเลยนะเออแบบแต่ขนาดตัวมันขั้นสี่นะแต่เป็นเป็น unit ขั้นห้าเลยเว้ยเออมันสุดยอดจริงเลยก็ถือว่านะเป็น unit ขั้นห้าที่ตัวเล็กที่สุด ระหว่างที่ช้างมันโดนทารุณกรรมนะครับนะเราก็จะ <laughs> กูขับว่าไม่โดนสอนไม่จับใส่หัวไม่เต็มๆเลยเราก็จะมาดูสาระสำหรับช้างกันดีกว่านะครับนะช้างเนี่ยก็เป็นช้างกากๆธรรมดานะครับนะราคา สี่สิบห้า เหรียญเมื่อสมัยก่อนนะแต่ตอนนี้ ห้าสิบ เหรียญแล้วแต่ตอนแรกสุดๆเลยนะที่มันมามันอยู่ที่ หกสิบ เหรียญนะครับก็คือสมัยนั้นไอ้มือขวาตั้นเชษหรือว่าโกโรหรือกอริลลายักษ์มันยังไม่มาตอนนั้นคือราคาเฟื่องฟูมาก โอ้ยพอได้แล้ว อ่าจากคลิปบักหมูแฮมสเตอร์นะครับนะซึ่งตอนนั้นผมเคยบอกนะครับว่าไอหมูระเบิดเนี่ยมันราคาสามเหรียญใช่ไหมแต่ความจริงมันราคาถึงห้าสิบเหรียญกันเลยนะโอ้แต่ก็ได้ลดราคาไปที่ยี่สิบห้าเหรียญนะครับนะในปัจจุบันซึ่งตอนนี้ช้างก็ได้ตายไปแล้ว <laughs> กากว่ะเอาเฮ้ยทำไมมือขวาตั้งเชฟเป็นไง <laughs> ไม่เงี้ยตัวตรง <laughs> วิธีฆ่าช้างด้วยช็อตเดียวก็คือกอสิบตัวเพราะว่าช้างมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมซึ่งกอมีเลือดเจ็ดร้อยแต่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่านี่ช็อตเดียวหายนะ <laughs> พวกกอโยนค้อนทีละสี่ร้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเออมันโยนค้อนใส่ช้างแค่หกครั้งช้างก็ตายแล้วนะครับนะเออเออไม่ใช่หกครั้งดิสี่ครั้งเออ <laughs> กูคุณเรียกผิดยังไงนะอะไรนะหนึ่งสอง สามสี่ <laughs> ตายเลย เอาละนะครับต่อมาคือช้างอวกาศซึ่งโมเดลสีฟ้ามันใช้โมเดลเก่าเออดูดูงามันนะเออมันยาวกว่าเว้ยเออมันใช้งาโมเดลเก่าเพราะว่ามันมีการรีเมคครั้งหนึ่งนะพร้อมกับไอ้พวกสัตว์พวกนี้เลยแต่ที่เห็นหมูระเบิดกันและ Slender Man มันไม่รีเมคเพราะว่าเออมันจะเอาไปทำอาวุธใช่ไหมแต่ช้างเนี่ยมันมันไม่ได้เอาไปทำอาวุธไงเออมันก็เลยรอดไม่ได้แค่ตัวเดียวแต่ปัจจุบันก็มีเอ่ออาวุธชนิดใหม่นะที่เป็นแบบนี้ซึ่งมันก็ยิง lightning gun ได้เหมือนช้างเลยนะครับนะเนี่ยช้างที่มันอยู่บนหัวเพราะว่ามันคือช้างอวกาศมันสามารถยิงเลเซอร์แสงไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้นก็จงใส่แว่นออฟแท็กกันนะครับ <laughs> โฆษณานี่มาดูกันเลยว่าช้างอวกาศนั้นเอ่อจะ damage แรงเท่าไหร่สำหรับเลเซอร์ของมันนะครับนะ damage ปกติก็ไม่ว่านะเพราะว่ามันก็คือช้างที่ใส่เลเซอร์อยู่ข้างหลังนะครับนะแล้วก็ใส่ชุดเกราะอ่ะดูปึ้งโอ้ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยสองร้อยนะครับนะก็แรงนิดหน่อยนะแล้วเอาเรื่องอยู่แต่เราต้องมาดูนะครับว่ามันมีผลกับไอ้พวกสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าขนาดหรือเปล่านะครับ ชิบหายแล้วช้างเป็นตุ๊ดไปแล้ว สลับเกาะบนหัวช้างนะครับนะเอาเก็บดิเอ้ยเกาะเกาะเอาปืนพกกูอ้าไปปืนพกกูไปแล้วหายไปไหนวะอ่ะสลับเกาะบนหัวช้างก็นี่นะครับนี่ rocket launcher นะครับนะเออซึ่งมันก็ยิงได้เหมือนกันนะอาวุธมันเหมือนกับไอ้ปืนพลาสมานี่เลยนะเนี่ยแนมกันแต่เราจะรัวกว่าอ้าวกระสุนหมดหายแล้วเฮ้ยกระสุนหมดแล้วปืนพกปืนพกกูอยู่ไหนมีแต่อันนี้อันนี้ก็ได้วะเอ้ยอุ้ยแต่มันอัพมาดีกว่ากูยิงมันไม่ตายแน่เลยกูต้องหาปืนพกแล้ว ไม่นะกระสุนหมดแล้วเฮ้ยปืนพกกูอยู่ไหนวะโอเคโอเค end battle เฮ้ยเดี๋ยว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 ฉันเห็นปืนพกนั่นไงปืนพกอยู่นั่น อ้าวมันยิงกูเนี่ยหลบบันดิจิตอลเป็นไงล่ะเนี่ยเจมส์บอนด์ยังเกิน <laughs> หลบได้มาสำหรับกรอบบนหัวช้างมันก็ป้องกันได้นะครับนะเดี๋ยวผมไปเออ เอาล่ะคราวนี้กูได้ปืนพกแล้วสำหรับกรอบบนหัวช้างมันสามารถป้องกันได้เหมือนกันนะครับอ่าถ้าเจอแบบพวกสาย carry แล้วมันยิงใส่หัวช้างเนี่ยเออมันเกาะป้องกันได้เออกูบอกแล้วนะครับนะแล้วก็ไอ้สี่ข้างตัวด้วยมันก็ป้องกันได้เหมือนกันนะครับนะ ขนาดนี้ก็ใหญ่ใช้ย่อยเนี่ยเฮ้ยมันไส้ว่ะยิงแม่งนี่ยิงแม่งนี่ยิงแม่งไอ้ห่าเมื่อไหร่มันจะตายเออ ช้างอวกาศนั้นเป็นตัวที่แย่มากเลยเพราะว่ามันยิงใส่พวกเดียวกันเองได้เนี่ยโบเบลลี่อยู่ทีมสองแล้วช้างอยู่ทีมหกน่ะโบเบลลี่ตายห่าหมดเลยไอ้ห่าปักบัวดำบัวขาวบัวบัญชาเมฆโอ้แต่ก็ดีแล้วนะศัตรูตายแต่ถ้าช้างมาอยู่ฝั่งเราก็ชิบหายเลยเออกูกระเด็นเลยอ้ากูตก เพราะงั้นอย่าเอาไอ้ช้างตัวนี้ไว้ซ้อนทับกันหลายๆตัวนะหรือว่าเอาไปซ้อนทับกับตัวละครอื่นเออหรือว่าจะเอาไว้หลังสุดไม่ดีนะต้องเอาไว้ประมาณหน้าๆหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งของเอ่อการต่อสู้นะครับนะต้องแบบเอาไว้ริมข้างสมมุติว่ามันก็ปรับ damage ให้เป็นสิบนะอ่าถ้าปกติมันก็ไม่เป็นสิบหรอกแต่ว่ามันก็โดนพวกเดียวกันเองนะแบบเนี้ยสี่ตัวเลยปั้งเห็นไหมช้างตัวข้างหน้าตายหมดเลยอันนี้คือข้อเสียของ mage สมัยเก่านะผมไม่มันเป็น mage tank นะ เพราะว่าเมื่อเป็น mage มันจะโจมตีระยะไกลนะนี่ตู้มเห็นไหมสปาร์ตันหายเกือบหมดนะก็หมดแล้วเนี่ย <laughs> หมดแล้วเนี่ยเนี่ยแม่งเสียเลือดนิดเดียวนะเนี่ยโคตรคุ้มเลยราคาแปดสิบเหรียญเองนะสามารถล้มสปาร์ตันได้ แต่ก็อยู่ที่การวางนะถ้าวางแบบกระจายกระจายแบบนี้นะมันก็จะแบบเนี่ยดูดิอ่ะตะกี้มันเอ่อยิงใส่หัวตัวเองนะแต่มันไม่โดน damage เพราะหัวตัวเองมันมีเกราะอยู่ <laughs> แต่ถ้ายิงใส่หลังตัวเองนี่เจ็บนะเนี่ยดูดิสปาร์ตันเนี่ยผมว่ามันน้อยกว่าตะกี้นะถ้าผมเอาเท่าตะกี้น่าจะชนะแล้วแต่อันนี้มันแพ้ไงแต่แบบเลือดเลือดก็ลดไปมากกว่าตะกี้เยอะเลย เอาล่ะครับสำหรับช้างตัวนี้มันต้องมาเจอกับนี่ <laughs> เห็นแบบนี้แล้วแน่นอนฟ้าแฝดมันนั่นเองนะครับเป็นตัวละครสร้างนะเออซึ่งผมเอาปืนมาสองอันนะครับนะเพราะว่าไอ้ไอ้ช้างเนี่ยมันก็สองอันเหมือนกันนะถ้าสังเกตดีมันมันมันไม่ใช่อันเดียวนะมันยิงออกมาสองอันไอ้ช้างอวกาศเนี่ยแต่แค่มันยิงสลับกันเฉยๆนะถ้าสังเกตดี เออและนี่ก็คือตัวละครสร้างของผมนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวละครสร้างก็ขอไลค์สักแปดไลค์นะฮะแค่แปดไลค์เท่านั้นนะครับผมก็จะเล่นให้นะครับนะแต่ดูที่คนดูมันจะถึงแปดวิวหรือเปล่าวะ ช้างอวกาศเข้ามาเป็นตัวสุดท้ายของเคสนี้ที่ผมได้รีวิวเลยนะครับนะเออตอนแรกๆที่มันเข้ามาเนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญกันเลยทีเดียวนะคือแบบโคตรแพงแต่ก็ไม่แพงหรอกถ้าเทียบกับสมัยนั้นนะครับนะเพราะว่ามันยังไม่มีเออลูกศิษย์ท่านเชษฐ์อ่ะผมลองเปลี่ยนดาบนะเนี่ยดาบโนแล้วก็ปรับเป็นตอนกลางคืนนะดูสวยขึ้นมาทันตาเห็นนะสำหรับราคาช้างก็อยู่ที่หกสิบเหรียญนะในเผ่า Weapon Speed แต่มันต้องเหลือช้างตัวเดียวแล้วแหละซึ่งก็ได้ย้ายมาแทนเจ้าหมูนะมาอยู่ในเผ่า Modern Mammal และราคามันก็เพิ่มมันเป็นแปดสิบเหรียญนะครับนะเพราะว่ามันมีโอกาสชนะกอนั่นเองนะโอเคยิงตอนนี้มาเจอกับช้างนี่โอ้โห โคตรโหดนะอันนี้ช้างแบบที่ผมสร้างเป็นช้างศึกนะครับนะเออมันสามารถใส่เออคนไว้ด้านหลังเป็นเกียร์ได้นะเออถ้าใครอยากให้ผมได้ก็คอมเมนต์ไม่ใช่คอมเมนต์ดิกดไลค์ก็ได้นะหรือว่าจะคอมเมนต์ก็ได้นะครับนะ มานี่ครับว่าไงอ้าวช้างกูล่วงแล้วชิบหายแล้ว <laughs> ช้างกูจะตายไปเนี่ยเออ ขี้เกียจรอมันสู้แล้วไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า อ่าแล้วช้างตัวต่อมาของมันก็คือช้างปีศาจนะครับนะโอ้โห อืมบอกเลยว่าช้างปีศาจบอกเลยว่า damage full มากนะครับนะแล้วซึ่งตูดมันมีอะไรด้วยนะ <laughs> แล้วก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องมาเจอกับหัวหน้าช้างนั่นก็คือช้างแมมมอส <laughs> ไอ้ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้มันไม่ใช่ช้างแมมมอสมันคือสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์นะครับที่มัน เป็นรูปร่างช้างมีขนแล้วก็โอ้โหมีอะไรที่ไม่รู้เป็นหนามนะครับแต่ผมให้สมมติเป็นงาแล้วกันแต่งาแม่งเยอะเกินตัวนะครับนะผมว่าผมจะไม่ให้มันดูความสามารถเต็มๆผมกักไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นนี่ <laughs> ช้างแมมมอสกูไปแล้วเออ ผมบอกแล้วว่าผมปรับเลือดทีเล็ก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับนะส่วนช้างนี่ damage ปกตินะเนี่ยยิงทีเล็กเฮ้ยมันไม่เข้าเลยมันแบบมันไม่ได้เข้าดิคือมันเข้าน้อยมากนะครับนะคือแบบทีเล็ก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือเลือดสามร้อยเองนะครับนะซึ่งช้างมันยิงทีละประมาณสองร้อยใช่ไหมล่ะซึ่งมันยิงทีเล็กประมาณสักสิบนัดแต่ที่มันชนะทีเล็กเพราะว่าเออมันโดนทีเล็กโดนงวงโดนงาทางกายภาพนะแต่ว่าก็คือทีเล็กเลือดสามร้อยแต่ช้างยิงเป็นร้อยนัดเลยไม่ใช่ก็คือสาย mage จะมีผลกับไอ้พวกสัตว์เลื้อยคลานนะลองเป็นโกโรนะเลือด ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันนะอ่าแล้ว mage ช้างกันเนี่ยยิงโคตรแรงอะยิงโกโรสามนัดตายนะครับนะกัดทีเล็กตะเกียยิงประมาณห้าหกนัดเจ็ดนัดนะนี่หนำซ้ำยังโดนงวงโดนงาอีกอะเนี่ยโกโรเนี่ยโอ้โหเนี่ยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะจะแพ้ไอ้พวกสัตว์เลื้อยคลานเรื่องด้าน mage นะครับนะ เออลองเปลี่ยนเป็นตัวผมเองมากนะครับเลือดสามร้อยเท่าโกโรตะกี้นะยิงปั้ง ปั้งสองดอกตายนะครับแสดงว่าขนาดก็มีผลเหมือนกันนะครับเออก็สาย mage เหมือนใกล้ร็อกกี้เลยนะครับนะไอ้โทนี่จะแตงเลย เอาแล้วก็จบไปด้วยตัวจบของช่องเราก็คือพี่ตัวอาชีพมาจากต้นตานะครับซึ่งผมก็ต้องขึ้นเพลง sad song ไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็แพ้อยู่แล้วแพ้ทุกตัวแล้ว <laughs> เอาจริงก็ไม่ทุกตัวหรอกแต่ว่ามันกาก มัน <laughs> ก็ไม่ได้กากหรอกแต่ว่าแบบเออผมเอาตัวคนโหดไปสู้กับพี่โตแล้วมันก็ตายนะครับ <laughs> เออ เออดูมันดิเออ เจอกันบาย